ข่าวการสูญหายของเรือดำน้ำไททันเรือนำเที่ยวซากอับปางเรือไททานิคที่ขาดการติดต่อตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่ทั่วโลกให้ความสนใจ ซึ่งการค้นหาค่อนข้างมีความกดดันค่ะ เนื่องจากต้องค้นหาตัวเรือให้ทัน ก่อนที่ออกซิเจนในตัวเรือจะหมดลง
ความพยายามที่จะตามหาเรือดำน้ำจิ๋วนะคะไททันนะคะที่ว่ามีนักท่องเที่ยวอยู่ในนั้นเนี่ยแล้วก็ลงไปอยากจะไปดูเรือไททานิคที่ความลึก
ครับ
สามพันแปดร้อย เมตร แล้วก็ขาดการติดต่อไปตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ คือมาจนถึงวันนี้มานาทีนี้ถ้าเกิดว่าเอาตามการคำนวณก็คือว่าออกซิเจนเนี่ยหมดแล้วนะคะ
นั่นน่ะสิ
หลายๆคนคงจะทราบข่าวเรือดำน้ำไททันซึ่งเป็นเรือดำน้ำขนาดเล็กในการพา นักสำรวจและนักท่องเที่ยวดำลงไปใต้น้ำลึกเพื่อสำรวจซากเรือไททานิคแล้วนะครับนะซึ่งไททานิคเนี่ยเป็นเรือที่จมลงสู่ก้นทะเลแอตแลนติกเมื่อปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง นะครับแล้วก็ถูกค้นพบเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับเอ่อก็สมัยรหกของเรา ซึ่งหลายๆคนทั่วโลกเนี่ยก็เอาใจช่วยทีมค้นหา นะครับให้สามารถช่วยผู้โดยสารบนเรือให้กลับมาโดยปลอดภัย โดยเรือดำน้ำเนี่ยสูญหายเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี่เอง สูญหายไปพร้อมกับลูกเรือ ห้า คนครับ เวลาประมาณ แปดโมงถึง เก้าโมงครึ่ง อันนี้เวลาไม่แน่ชัดเพราะว่า ทีมค้นหาเนี่ยนำไปคำนวณออกซิเจน เรือดำน้ำขนาดเล็กเนี่ยขาดการติดต่อกับเรือแม่หลังปล่อยลงน้ำชั่วโมงชั่วโมงสี่สิบห้านาที ในมหาสมุทรแอตแลนติกครับ ใกล้ซากเรือไททานิกนะ ห่างจากชายฝั่งแคนาดาเนี่ยหกร้อยกิโลเมตร ที่ความลึก สามพันสองร้อย เมตร อ่า ซากไททานิกเนี่ยลึกอยู่ สามพันแปดร้อย เมตรนะครับ และก็ประสานเรือยามฝั่งแคนาดาสหรัฐนะให้ออกตามหา เมื่อตอน ห้าโมงเย็นของวันเดียวกัน ซึ่งตอนนี้ทางทีมค้นหาทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้ระดมสรรพกำลังทั้งทางทะเลและทางอากาศเพื่อค้นหาเจ้าไททันนะ เพราะว่าเขาคาดการออกซิเจนอยู่ในนั้นเนี่ยมันหมดแล้วนะครับ โดยคำนวณว่ามันจะหมดเมื่อตอน สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับ เรือดำน้ำขนาดเล็กไททันเนี่ยพาไปชมซากเรือไททานิคณจุดณจุดที่ไททานิคจม คืออยู่ห่างจากชายฝั่งของนิวฟาแลนด์ประเทศแคนาดานะไปทางตะวันออกเฉียงใต้ราว เจ็ดร้อย กิโลเมตร ซึ่งลูกทัวร์ในทริปครั้งนี้เนี่ยมีอยู่ ห้า คนครับ ล้วนแล้วแต่เป็นมหาเศรษฐีทั้งนั้นนะครับโอ้มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตาสีตาสาที่ไหนจะมีเงิน ซื้อทัวร์เรือดำน้ำไปดูซากเรือไททานิคนะ ก็มีได้แก่คนแรกนะ ฮามิช ฮาร์ดิงนะ คนนี้เนี่ยเป็นเศรษฐีและนักผจญภัยชาวอังกฤษครับ คนที่สอง ซาฮาชาดา ดาวูดนะ อันนี้เนี่ยเป็นนักธุรกิจชาวอังกฤษนะเชื้อสายปากีสถาน โดยเขาไปกับลูกชายเขาด้วยนะครับอายุอายุสิบเก้าปี อีกคนพอลเฮนรี่ นาโกเลส คนนี้เป็นนักผจญภัยชาวฝรั่งเศสครับนะและคนสุดท้ายเลยสต็อกตัน รัชนะคนนี้เนี่ยเป็น ซี อี โอ ของ Ocean Gate เลยคนที่จัดทัวร์ครั้งนี้นะครับ โดยค่าใช้จ่ายครั้งนี้เนี่ย แต่ละคนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ แปดล้านเจ็ดแสน บาท โดยการช่วยเหลือครั้งนี้ ได้รับการช่วยเหลือจากทางสหรัฐแคนาดาและองค์กรเอกชนจากทั่วโลก พร้อมเรือดำน้ำกู้ภัยจากสหรัฐและเรือดำน้ำไร้คนขับ หรือ อาร์ โอ วี นะ อาร์ โอ วี นี้ไม่ใช่เกมนะ อาร์ โอ วี นี่เป็นชื่อย่อของเรือดำน้ำไร้คนขับนะ จากทีมสหรัฐและแคนาดานะอ่าสองทีมนี้ประสานงานกัน แล้วก็มีเอกชนด้วยนะเอกชนด้วย แต่ยังไงก็ตามการปฏิบัติการช่วยเหลือเต็มไปด้วยอุปสรรคเพราะมีคลื่นรบกวนเรดาร์จากซากเรือไททานิค และก็แสงค่อนข้างน้อยนะครับจากทะเลลึกเพราะว่ามันเป็นเขต Midnight Zone นะ โซนนั้นน่ะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นโซนที่มันมืดตลอดเวลานะแล้วก็มีอากาศ หนาวจัดนะครับ พื้นที่ใต้น้ำเองก็ถูกจำกัดครับอ่า โดยมีข้อมูลออกมาว่ามีคนที่เคยเดินทางไปกับเรือไททันเนี่ย เพื่อชม ทัวร์ซากเรือไททานิคเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยออกมาบอกว่าอุปกรณ์บางส่วนมันทำขึ้นมาโดย ไม่ได้มาตรฐานครับ แล้วก็มีเรื่องราวมากมายนะครับเกี่ยวกับเรือไททันว่ามันยังไม่พร้อมที่จะดำลง ไปที่ความลึกของซากไททานิค นะจากความคิดของผู้เชี่ยวชาญทางทะเลเนี่ยวิลโคแนน จากสมาคม Marine Technology Society นะ ได้เปิดเผยกับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้เองนะครับว่า Ocean Gate Expedition เนี่ยบริษัทเจ้าของเรือดำน้ำไททัน ที่สูญหายไประหว่าง พำนักท่องเที่ยวชมซากเรือไททานิคเนี่ย ใต้มหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ย มันไม่ได้ทำตามบรรทัดฐานของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีทางทะเลมาตั้งแต่แรกครับ เนื่องจากทางบริษัทปฏิเสธที่จะนำเรือไททันเข้ารับการตรวจสอบความปลอดภัยที่เข้มงวดโดยสมัครใจอ่า ปัจจุบันเนี่ยโคแนนดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการด้านเรือดำน้ำนะครับของสมาคมโดยเขาเปิดเผยกับ ซี เอ็น เอ็น ว่า ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด เนี้ย เขาเคยได้พูดคุยกับสต็อกตัน รัชนะ ผู้ก่อตั้ง Ocean Gate โดยกล่าวถึงความวิตกกังวลของทางสมาคมครับ เกี่ยวกับการตรวจสอบความปลอดภัยดังกล่าวอืม โดยเขากล่าวกับรัฐว่าทางสมาคมเนี่ยไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ โอเชียนเกต ทำอยู่ นอกจากนี้ โคเนนยังได้ร่างจดหมายถึงรัฐในนามสมาคมโดยระบุว่า คุณกำลังแบกรับความเสี่ยงจำนวนมาก และความเสี่ยงที่คุณกำลังแบกรับอยู่อาจจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมทั้งหมด นะ อุตสาหกรรมของเรามีประวัติด้านความปลอดภัยที่ดีมาก และหากมีอะไรเกิดขึ้น มันจะส่งผลกระทบ อย่างมากต่อประวัติความปลอดภัยของเรา และทุกคนก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีเรือดำน้ำ สิบ ลำในโลกที่สามารถดำได้ลึกกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุตนะ อันนี้โคแนนกล่าวเสริมเพิ่มเติมนะครับ ทั้งหมดได้รับการรับรองยกเว้นเรือดำน้ำของ โอเชียนเกต นะ โดยโคเนนได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าหากก่อนหน้านี้ โอเชียนเกต เนี่ยดำเนินการตรวจสอบความปลอดภัยอย่างจริงจัง ปัญหาบางประการที่เกิดขึ้นอยู่ ในตอนนี้อาจจะพอหลีกเลี่ยงได้ครับ
ล่าสุดปาฏิหาริย์ไม่มีจริงนะครับ เพราะทางการสหรัฐนั้นได้แถลงยืนยันการเสียชีวิตของผู้โดยสารในเรือดำน้ำไททันทั้ง ห้า คนแล้ว โดยระบุสาเหตุว่าเรือระเบิดครับ โดยทางทีมกู้ภัยได้คาดการณ์ว่า ตัวเรือไททันระเบิดตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่ดำน้ำลงไปในทะเลแล้วนะครับ ยังไงผมก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้ง ห้า คนด้วยครับ
ซี อี โอ ของบริษัท Ocean Gate ก็คือบริษัทเจ้าของเรือดำน้ำไททันที่กำลังตามหาอยู่เนี่ยค่ะ ชื่อว่า Stockton Rush ตัว Stockton Rush ตอนนี้ก็ยังสาบสูญอยู่บนเรือดำน้ำไททัน ปรากฏไปดูประวัติภรรยาของเขาชื่อว่าเวนดี้รัชน่าสนใจมาก เวนดี้เนี่ยมีศักดิ์เป็นลื่อ ก็คือลูกหลานเหลน แล้วก็ลื่อนะคะ ของบรรพบุรุษเขาก็คือเป็นผู้โดยสารชั้น First Class ที่อยู่ในเหตุการณ์เรือไททานิกล่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง สองสามีภรรยาคู่นี้ชื่อว่าอีซิดอร์ฝั่งผู้ชายนะคะ และฝั่งผู้หญิงชื่อว่าไอดาสตราส คนที่เขารอดชีวิตจากเหตุการณ์ไททานิกเขาเล่าเหตุการณ์ของสองสามีภรรยาคู่นี้ให้ฟัง เขาบอกฝั่งผู้ชายก็คืออีซิดอร์เนี่ย คือจริงๆคนรวยจะได้สิทธิ์ใช่ไหมคะ ลงเรือช่วยชีวิตก่อน ปรากฏอีซิดอร์สละสละที่นั่งตัวเองให้กับผู้หญิงแล้วก็เด็กได้ไป ส่วนฝั่งผู้หญิงก็คือตัวไอดาก็สละที่นั่งเหมือนกัน เธอบอกว่ายังไงเธอก็ขออยู่กับสามีของเธอบนเรือไททานิกลำนี้ คนที่เขารอดมาได้เขาบอกว่าจังหวะที่เขาขึ้นเรือแล้วออกมาแล้วมองกลับไปสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยก็คือสองสามีภรรยาคู่นี้ยืนกอดกันจนกระทั่งไททานิกอับปางไปต่อหน้าต่อตา ปัจจุบันทุกวันนี้เวนดี้รัชก็คือภรรยาของ ซี อี โอ นั้นได้เคยไปสำรวจซากเรือไททานิกมาแล้ว สาม รอบนะคะ เธอปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารของบริษัทโอเชียนเกต ทุกคนตอนนี้ส่งกำลังใจ
โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น กดไลค์ กด Subscribe ช่องนี้เอาไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปเรื่องราวใหม่ๆจากผมครับ สำหรับวันนี้ไปละ บาย